อ่ะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันนี้พบกับช่อง Kz_minor นะครับกับผมนะครับเก้นะครับ ช่างภาพช่างกล้องเนาะโอเคอ่ะอันนี้เป็น นามบัตรเนาะก็เก๋ๆดี ผมทำไว้นานมากแล้วมาโชว์ของกันหน่อยมีสองแบบเนาะแบบกระดาษพลาสติก แล้วก็แบบเป็นสีใสแบบนี้ นี่จะเป็นเป็นพลาสติกเป็น นามบัตรแบบใสก็จะแบบแปลกๆนิดนึง อ่ะนะครับ ก็จะเก๋ๆหน่อย นี้ อ่า นะครับไม่มีอะไรไม่มีเนื้อหาอะไร และเข้านะครับก็ในวันนี้ก็มาพบกับ อี พี หนึ่งนะครับ อี พี ศูนย์นั้นเป็นการปฐมทัศน์นะก็คือเป็นการเหมือนเป็นการ พูดปฐมบทของการถ่ายรูปก่อน วันนี้ที่เราจะพูดกันคือโหมด M โหมด M เนี่ยก็คือโหมด Manual นะครับ Manual เนี่ยมันจะปรับทุกอย่างด้วยตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นมันจะมีแค่ไม่กี่อย่างที่เราจะเป็นการเปิดออโต้ เนาะซะส่วนใหญ่ คราวนี้มาดูกันก่อนว่าในโหมด M เนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง โหมด M นะครับ พอเราเปิดกล้องมาปุ๊บเนี่ย ชึบขึ้นมา อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปหน้า info ก่อน โอเค โหมด M เนี่ย คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โหมด M นะครับ มันก็จะเป็นสัดส่วนใหญ่ อ่ะ คราวนี้ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ อ่ากล้องโฟกัสไหม เดี๋ยวดูก่อน อ่าก็เจอหน้าจอแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น insert รูปแยกให้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ มาดูที่ช่องแรกนะครับ ช่องที่ผมจะชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นความเร็วชัตเตอร์ก็คือ speed shutter นั่นเอง นะครับช่องช่อง speed shutter เนี่ยมันก็คือความเร็วชัตเตอร์ ในการปรับนะครับว่ามันจะปรับอะไรบ้างระหว่าง speed shutter นะครับ ต่อมาคือรูรับแสง รูรับแสงเนี่ยก็คือ เป็นการเปิดให้แสงเข้ามากแสงเข้าน้อย ตัวนี้จะมีผลกับการถ่ายชัดลึกชัดตื้นด้วย อ่ะนะก็คือถ้าเป็นภาษาคนอื่นก็คือเบลอหลังกับไม่เบลอหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือ ไอ เอส โอ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าถ่ายภาพ crop แต่จริงๆแล้วผมเรียกมันว่า gain อ่ะก็คือมันจะเป็นเหมือนตัววัดให้เลยว่า ถ้าเราจะถ่ายรูปเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะบอกให้เราได้ว่า under หรือ over จะมีสองแบบเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดเป็นประเด็นประเด็นไปแล้วกัน เดี๋ยวผมจดก่อนเดี๋ยวผมลืมนะ โหมด M อ่า speed S S F I S O แล้วก็โหมดสองก็เป็นการถ่าย ภาพ under กับ over Over โอเค นะครับ อันนี้ผมจะพูดหลักๆก่อนสองอย่าง สองอย่างเนาะ ก็คือตัว ไอ เอส โอ ผมจะพูดทั้งหมด สี่ อย่างก็มี ไอ เอส โอ ค่า F แล้วก็ Speed Shutter แล้วก็ Under กับ Over โอเค เดี๋ยวจะพูดทีละประเด็น โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะขึ้น ขึ้นรูปนี้ให้ดู ฟึบ รูปนี้มันจะบ่งบอกให้เรารู้เลยครับว่าทั้งสามตัวเนี้ยมันให้เกิดผลอะไร อ่า เดี๋ยวผมเปิดของผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า เดี๋ยวจะเปิดของผม ผมเปิดของผมดูแป๊บนึง อ่า โอเค เราจะมาดูกันที่ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่บรรทัดแรกสุดก่อน บรรทัดแรกสุดอันเนี้ยมันจะบอกค่า F นะครับ อ่า ที่เป็นรูปวงๆเนี่ย อันนี้จะเป็นค่า F ล้วนๆเลยนะครับ ว่ามันเกี่ยวกับอะไร โอเคครับ ก็ดูตรงนี้นะ บรรทัดแรกมันจะบ่งบอกถึงตัวค่า F อ่า ก็จะว่าไปตั้งแต่ F ศูนย์ ศูนย์ ถึง F ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเรามาจะวัดระยะ layer นะ ระหว่างหน้ากับหลัง layer หน้าก็คือตัวโมเดล layer หลังก็คือ background เนาะ ถ้าไปที่ F ยี่สิบสอง ถึง F F สิบเอ็ด เนี่ย มันก็คือตัวภาพเนี่ยมันจะชัดทั้งหมด ก็คือเหมือนคิดสภาพเหมือนตาเราเราโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดว่าการโฟกัสของตากับมนุษย์เนี่ยมันมีค่า F อยู่ในตัว ก็คือม่านตาดำ คิดสภาพเป็นตาคนนะ ม่านตาดำก็คือมันจะเปิดปิดได้เนาะ เหมือนกับว่ามันเป็นการโฟกัสภาพนั่นแหละ ถ้าเรามองอะไรใกล้ๆอย่างเงี้ยข้างหลังมันก็จะเบลอถูกไหม แต่ถ้าเรามอง แต่ถ้าเราอยากมองทั้งหมดให้มันใกล้เนี่ย ก็คือมันต้องมีระยะ โอเคเนาะ ก็คือสำหรับผมเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าตั้งแต่ค่า F เจ็ดจุดห้า ลงไปจนถึง หนึ่งจุดเจ็ด ถ่ายเบลอหลังได้ แต่ต้องมีระยะที่พอดีนะ อ่า เพราะว่าบางระยะก็จะไม่พอ เช่น ถ้าเกิดว่าเราห่าง เราใช้เลนส์ระยะ ยี่สิบสี่ อ่า ตัวนี้ผมใช้ ยี่สิบสี่ เนาะ แต่เราห่างจากตัวนางแบบสักเมตรหนึ่ง อ่า เราห่างจากตัวแบบเมตรหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเปิดค่า F ที่ แปด เนี่ย มันก็อาจจะไม่เบลอแล้ว เพราะว่ามันไกลเกิน แต่ถ้าเราเข้าใกล้สักครึ่งเมตร หรือสักประมาณ สองถึงสาม ก้าวเนี่ย มันอาจจะเบลอได้ แต่ก็มีปัญหาตรงที่ว่ามันจะใกล้ตัวนางแบบ แค่นั้นเองครับ ก็คือค่า F ต้องดูระยะด้วยว่าระยะที่เราจะถ่ายเนี่ย มันเบลอได้ไหม ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนคราวนี้ก็ดูกันไปนะครับว่าจะมีตั้งแต่ค่า F สองจุดแปด ไล่ลงไปจนถึง หนึ่งจุดสี่ ซึ่งผมรู้สึกว่าจะมีแต่ไลกาหรือไม่กี่รุ่นเนี่ยที่มันสามารถลงไปที่ F หนึ่งจุดแปด หรือ ศูนย์จุดศูนย์ จุดเลยนะ ใช้คำว่า ศูนย์ จุดคือใช้ชนิดที่ว่าโฟกัสตาแล้วจมูกเบลออะ อ่ะ แบบนั้น แบบนั้นเลย แต่ผมเองยังไม่เคยลองนะ ผมเคยลองน้อยสุดนี่คือ หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือตัว Fujian ที่เป็นเลนส์มือหมุนของผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ภาพแบบนี้ ตึ้ง โอเคนะครับ รูปที่ผมจะอธิบายต่อไปเนี้ย ก็จะมีบ่งบอกว่ามันใช้ค่า f เท่าไหร่ อ่า ไอ เอส โอ เท่าไหร่ แล้วก็ speed shutter เท่าไหร่ โอเคนะครับ คราวนี้มันไม่ได้มีแค่ความเบลออย่างเดียวที่เป็นประเด็น ทุกส่วนนะครับ ทั้ง สาม จุดเนี่ย ทั้ง S ทั้ง speed shutter อ่ะ เราพูดที่ค่า f ก่อนเนาะ ค่า f เนี่ย ถ้ายิ่งเปิดกว้างภาพจะยิ่งสว่างด้วยนะครับ อ่า ยิ่งเปิดกว้างมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ต้องมันภาพก็จะสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองเนาะ ถ้าเราเปิด หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดเจ็ด หรืออะไรเงี้ย ภาพมันก็จะสว่างแบบสว่างจ้าเลย แล้วมันทำให้เราโฟกัสไม่เจอ ข้อเสียของการปรับ f ตื้นนะครับ ก็คือค่า f ต่ำๆเนี่ย มันจะทำให้รูปโฟกัสยาก ถ้าตัวถ้าตัวกล้องของเราเนี่ยไม่มีโปรแกรมหรือระบบเซิร์ฟระบบการโฟกัสที่ดี อย่างเช่น servo อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ ไอ Servo หรือว่าอ่า Pick Lock หรือว่าตัว focus lock ที่มันสามารถแตะล็อกได้เลยว่าอ่าเราจะโฟกัสถ่ายตรงนี้ เราจะถ่ายตรงนั้นอ่าเราแตะป๊อกล็อกมันจะอยู่ของมันอย่างเงี้ย หรือว่ามีการติดตามใบหน้า หรือว่าอย่างถ้าอย่างกล้องล้ำๆหน่อยเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีระบบ Eye Focus แล้วก็คือโฟกัสที่ดวงตาอย่าง Sony จะมี Sony ก็จะเป็นรุ่นตัวตัวสูงๆขึ้นไปหน่อยก็จะเริ่มมีระบบ Eye Focus นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Olympus หรือรุ่นอื่นๆมีไหมนะ แต่รู้สึกว่ามันจะเริ่มใส่เข้ามาในกล้องรุ่น High End แล้วนะครับ โอเค ค่า f ก็ประมาณนี้ ยิ่ง f น้อยมันจะยิ่งถ่ายได้ตื้นลง อ่ะก็คือถ่ายได้เบลอมากขึ้น ถ้าเราอยากได้หลังเบลอๆสวยๆ เหมือนแบบว่ารูปแบบนี้อ่ะแบบนี้ตึ๊กนะครับ ก็คือเปิดค่า f เยอะๆนะครับ เปิดค่า f เยอะๆเลย มันก็จะเบลอแค่นั้นเอง แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันจะหาระยะโฟกัสค่อนข้างยากนะครับ ต้องระวังด้วย ถ้าใช้เป็นเลนส์มือหมุนเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เปิด f เยอะนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ออโต้เนี่ย เปิด f เยอะไปเลย แต่ก็คือเราก็แตะโฟกัสดีๆ เพราะบางทีรูปอาจจะหลุดหน้าก็ได้นะครับ ถ้าเรามองรูปเต็มๆเนี่ย บางทีอาจจะมองไม่ชัดเนาะ แต่ถ้าเราซูมรูปเข้าไปดูในระยะหนึ่งกึกเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าบางทีเนี่ย การหลุดโฟกัสคือหน้าแบบไม่ชัด ตาแบบไม่คมนะครับ ต่อไปค่า อ่ะ speed shutter speed shutter เนี่ย มันจะใช้ภาพแบบว่าความเร็ว อ่า ก็คือ speed shutter คือชัตเตอร์เนี่ยมันจะมีม่านตัดครับ ตรงหน้าเซ็นเซอร์เนาะ มันจะมีเหมือนเป็นแผ่นปิดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย อ่า เพื่อตัดภาพ เพราะว่าชิปประมวลภาพนะครับ คล้ายๆกล้องวิดีโอ แต่ว่ามันจะทบภาพไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราเปิดทิ้งเอาไว้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิดให้แสงเข้าเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นกระดาษสี เอ สี่ เราก็จะให้ถ่ายได้ เอ สี่ หนึ่งใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดให้มันช้ามากๆเนี่ย speed shutter ตัดช้า คิดสภาพเหมือนเรากระพริบตาเงี้ยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย อ่ะ การที่เราถ่ายรูปเนี่ย ก็คือการเรากระพริบตาหนึ่งครั้ง แต่ความเร็วของการกระพริบตาเนี่ยมันควบคุมได้ เพราะอะไร เพราะความเร็วของแบบที่เราจับไปเนี่ย อย่างเช่น ถ้าเราถ่ายคนยืนเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมส่วนใหญ่เนี่ยผมแนะนำไปว่า อ่ะ คราวนี้สำคัญเลยคือเปิดที่เท่าไหร่ โอเค เปิดที่เท่าไหร่ ส่วนตัวผมจะมองที่ หนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยห้าสิบ นะ โอเคนะครับ แต่เรายังไม่พูดถึงเรื่องความสว่างความมืดนะ เดี๋ยวเราจะพูดทีหลัง มันเป็นการคิดเลขในหัวด้วยนะครับ การถ่ายรูปพวกนี้มันเหมือนการคิดเลขเล็กๆ อ่ะเนาะ อ่ะส่วนใหญ่ผมจะมองที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เพื่อไม่ให้ตัวแบบสั่น เพราะมันจะช่วยอย่างหนึ่งคือ การถ่ายรูปของเราในการกดชัตเตอร์หนึ่งทีนะครับ กล้องมันจะขยับ ถ้าเราถ่ายรูปแล้วกล้องขยับรูปก็เคลื่อนได้ ถ้าเราเปิด shutter speed ช้าๆนะครับ อ่ามันจะมีขึ้น insert รูปแบบเป็นเป็นรูป rim light แบบนี้ก็ปิ้งแบบนี้นะครับ อ่า ที่จะเห็นเป็นแสงอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะเปิด speed shutter ที่ช้ามาก คือเขาสามารถเปิด speed shutter ทิ้งเอาไว้เลย เปิด speed shutter ทิ้งเอาไว้เลย <coughs> ให้มันรับภาพเข้ามาเรื่อยๆ ให้มันซ้อนเฟรม ซ้อนเฟรม ซ้อนเฟรม อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในรูป คิดซะว่าการถ่ายรูปนะครับ มันเหมือนการวาดรูป ทุกครั้งที่เรากระพริบตาหนึ่งครั้งปุ๊บ เราได้หนึ่งรูป อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดตาทิ้งไว้ รูปมันจะบันทึกไปเรื่อยๆ ทับไปเรื่อยๆ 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 อ่ะ ยิ่งสว่างมากก็อาจจะเจอแสงเข้ามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แสงมันมากลบรูปหมด ทำให้เกิดไม่ เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เหมือนกันกับค่า F ยิ่งเปิดน้อย ยิ่งสว่างนะครับ แต่ข้อเสียความสว่างคือภาพจะเคลื่อน ก็คือมันจะถ่ายมาเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะถ่ายมาเป็นเส้นๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ต่อมา ไอ เอส โอ หรือค่าความไวแสงนะครับ รูรับแสงนะเมื่อกี้นะ อ่า เมื่อกี้อันแรกก็คือรูรับแสงเนาะ อันที่สองเป็น speed shutter <coughs> อันสุดท้ายก็คือ ไอ เอส โอ หรือค่าความไวแสง ค่าความไวแสงคืออะไร ค่าความไวแสงมันคือเป็นระบบประมวลผลของตัวกล้องดิจิตอลครับ สมัยก่อนเนี่ยในฟิล์มก็จะมี ก็คือฟิล์มมันจะไวแสงมากไวแสงน้อยแค่นั้นเอง ส่วนตัวเนี่ยฟิล์มนะครับสำหรับความรู้ส่วนส่วนตัวผมนะ ผมไม่เคยใช้กล้องฟิล์ม แต่เคยคุยกับพี่ที่เขาใช้ใช้กันมาอะไรเงี้ย ได้เปลี่ยนความรู้กันว่ากล้องฟิล์มมันเป็นแบบนี้นะ แบบนั้นนะ เขาบอกกับผมว่าฟิล์มเนี่ยเป็นอะไรที่ไวต่อแสงมาก ถ้าเราไปเปิดฟิล์มออกกลางถนน แดดแรงๆเสียนะครับ เสียเลยคือหมดอดอดถ่ายนะครับ เขาก็เลยจะวิธีเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยเขาจะต้องให้เอาไฟเล็กๆดวงนึงเนี่ยให้พอเห็นแสงเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนในผ้าคลุมมืดๆดำๆอ่าแต่ผมในสมัยนี้บางบางกล้องกล้องฟิล์มบางตัวอาจจะอำนวยให้เปลี่ยนฟิล์มได้ง่ายขึ้นแต่ในเมื่อก่อนที่เออผมเคยคุยกับอาคนนึงเขาเป็นช่างภาพที่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกผมว่าเมื่อก่อนนะถ้าเปลี่ยนฟิล์มทีนึงนะต้องไปหาเสื้อคลุมมืดๆเลยแล้วก็หาไฟดวงเล็กๆดวงนึงมาเปลี่ยนฟิล์มในเสื้อถ้าแสงมากเกินไปฟิล์มเสียนะครับก็คือฟิล์มเนี่ยมันก็จะบันทึกภาพเอาไว้ยิ่งฟิล์มเจอแสงมันจะเสียเขาเรียกว่าฟิล์มบูดหรือฟิล์มไหม้ผมไม่รู้นะฟิล์ม burn หรืออะไรไม่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าศัพท์การใช้ฟิล์มเขาเขาเขาพูดกันว่าอะไรอ่ะถ้าใครมีความรู้เรื่องกล้องฟิล์มนะครับคอมเมนต์ผมด้วยนะคอมเมนต์ผมด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับคนหาความรู้เพิ่มเติมคราวนี้เรากลับมาที่ ไอ เอส โอ ทำไมผมถึงพูดเรื่องฟิล์ม เพราะฟิล์มจะมี ไอ เอส โอ ครับที่หน้ากล่องมันเลย ผมเคยเห็นอยู่ไม่กี่รุ่น มันจะเขียนเลยว่ากล้องตัวเนี้ยฟิล์มขนาดเท่าไหร่ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ นะ อ่าเนี่ยครับ มันจะบอกเลยว่ายิ่งฟิล์มที่มีค่า ไอ เอส โอ สูงเนี่ย มันก็จะยิ่งเก็บแสงได้ดีขึ้น ถ้ามีค่า มันก็คือเรียกได้เลยว่าฟิล์มตัวไหนถ่ายแบบไหน เช่น ถ้าเราต้องการฟิล์มที่ถ่ายกลางคืน เราก็เรียกตัวที่มีค่ามาก อ่ะตัวนี้จะสลับกันนะ ตัวค่า F ตัวค่า ไอ เอส โอ เนี่ย ยิ่งเลขมากภาพจะยิ่งสว่างครับ แต่ข้อเสียของภาพการมีสว่างคือ มันจะมีสัญญาณรบกวน ภาพจะเป็นแบบนี้ ตึ้ง อ่ะ ยิ่งเราเปิด ไอ เอส โอ สูงเนี่ย ภาพตัวเนี้ยมันจะยิ่งมีสัญญาณรบกวนเพิ่มมากขึ้น ก็คือมันจะเป็นขุยๆอย่างที่เห็นอยู่เนี้ย อ่ะ ถ้าใครเห็นนะครับ ภาพมันจะเป็นขุยๆเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ มันเป็นเสน่ห์เหมือนกัน มันเป็นเสน่ห์ บางคนชอบ อ่ะ ส่วนตัวผมชอบ ผมรู้สึกว่ากล้องฟิล์ม ถ้าผม ผมเป็นคนชอบถ่ายโทนฟิล์มในระดับหนึ่งหลังๆมานี่นะ ผมเริ่ม ผมเริ่มที่จะแบบหาอะไรที่มันเป็นโทนเก่าๆ ช่วงเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ อะไรเงี้ย ให้แบบภาพมันมี film grain มีอะไรแบบนี้หน่อย มันสวย ผมส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ก็เลยเอามาใส่ให้เป็นอารมณ์ภาพ เป็น mood ของภาพ เป็นโทนของภาพนะครับ คราวนี้ต่อมา ไอ้สามอย่างเนี้ย มันต้องรวมกันออกมาให้เป็นคำตอบนะครับ คราวนี้คำนวณยังไงล่ะ คำนวณยังไงให้ภาพมันพอดี อ่ะ เพราะว่า ไอ เอส โอ ยิ่งค่าเลขมาก ภาพยิ่งสว่าง ส่วน อ่า speed speed shutter speed shutter <coughs> เลขยิ่งน้อย ภาพยิ่งสว่าง ไอ ค่า F ก็เหมือนกัน เลขยิ่งน้อย ภาพยิ่งสว่าง คราวนี้เราจะคำนวณยังไง ผมพูดง่ายๆเลยครับ คิดภาพตามนะ คิดภาพตามผมนะ คุณไปถ่ายรูปกลางแจ้ง เวลาเจ็ดโมง อ่ะ ผมขอ เอาไม่เอาเจ็ดโมงดีกว่า ผมเอาสักบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งนะ คิดสภาพแดดตอนบ่ายโมงครึ่ง อุณหภูมิ สามสิบแปด องศาแล้วกันนะครับ น่าจะคิดภาพออกเนาะ เรามองออกไปเนี่ย ท้องฟ้าโล่ง ไม่มีเมฆสักบันเลย สว่าง สว่างเลย ถ้าเราถ่ายภาพกลางแจ้งอย่างนั้น คุณจะปรับกล้องประมาณไหน อ่ะ ผมจะให้พูดอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่ะ ลองผิดลองถูกก่อนครับ อันดับแรกลองผิดลองถูกก่อน แล้วคุณจะเริ่มมองเอง คราวนี้เรากลับมาที่โจทย์ของเรา ถ้าคุณออกไปถ่ายรูปกลางแจ้งอุณหภูมิแสงแดด สามสิบแปด องศา สว่างเหมือนสปอตไลท์เปิดแบบสว่างอะสว่างประเภทที่แบบว่าแวมไพร์ออกไปเจอทีนี่เป็นฝุ่นได้อะคุณจะปรับกล้องแบบไหน ให้เหมาะกับการถ่ายรูปตรงหน้า อ่ะ ต่อมานะครับ แสงแดดช่วงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย มันจะอยู่เหนือหัวเราเฉียงไปนิดนึงเนาะ มันจะเฉียงไปทิศทางที่มันกำลังจะตกอยู่เฉียงนิดนึง ฉะนั้นแสงมันจะลงมาตรงๆอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราหันหน้าเข้าแดดเนี่ย หันหน้าเข้าแสงเนี่ย ก็คือช่วงหันหน้า สมมติว่าพระอาทิตย์เอียงไปทางนี้นะ แล้วก็หันหน้าไปทางเนี้ย นางแบบจะหน้าไม่ค่อยติดเงา อ่า ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะ แต่ว่าก็จะมีเมาที่ใต้จมูกใต้ตาอะไรอย่างนี้ ก็ค่อยไปว่ากันว่าเราจะทำยังไง เป็นคลิปต่อไปนะครับ พูดคลิปนี้ผมไม่พูดนะ ผมแค่หมด M ก่อน ง่ายๆเลย speed shutter ก่อนเลยครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมจะให้ค่า F มันนิ่ง อ่า ผมจะแนะนำอยู่ที่เปิดซัก ถ้าคุณอยากให้ภาพมันคมทั้งชิ้น ผมให้แนะนำให้เปิดตั้งแต่ สามจุดเจ็ด หรือ สามจุดสอง เนี่ย ไปจนถึง เจ็ดจุดศูนย์ ดูความเหมาะสมเอาแล้วกันนะ ไอ เอส โอ เปิด หนึ่งร้อย เลยครับ กลางแจ้งไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม หนึ่งร้อย ไปเลยครับ ส่วนตัวผมมองนะ หนึ่งร้อย ไม่เกิน สี่ร้อย อยู่ที่ว่าจังหวะนั้นเราเข้าที่ร่มหรืออะไรก็ปรับตาม ปรับเพิ่ม ปรับลดได้ตามความเหมาะสม อ่ะนะครับ แล้วก็ไปที่ค่า F ค่า F ก็ผมก็พูดแล้ว สองจุดสาม สองจุดสาม ถึง เจ็ดจุดศูนย์ เนาะ อ่า สามจุดห้า สามจุดแปด แล้ว แล้วแต่เรามันเปิดได้ถี่แค่ไหน แล้วก็ค่า speed shutter ผมก็เอาไว้ที่ หนึ่งร้อย เหมือนกัน อ่า หนึ่งร้อย แต่ถ้า หนึ่งร้อย แล้วปุ๊บเนี่ย เราคำนวณมาแล้วปุ๊บเนี่ย ภาพมันยังสว่าง เรามองผ่าน viewfinder ไปปุ๊บเนี่ย ยังสว่างอยู่ ตัวกราฟเราผ่านมองไอตัว ดี เอส แอล อาร์ ปุ๊บเนี่ย ไอถ้าเป็นตัว ดี เอส แอล อาร์ กระจกสะท้อนเนาะ กราฟมันยังบอกตัวไอตัวกราฟโฮโลแกรมมันยังแจ้งอยู่ว่า เนี่ยยัง over อยู่ เราก็ค่อยไปเพิ่ม speed shutter ให้มากขึ้น อ่ะ นะครับ ผมแนะนำว่าผมจะไม่ยุ่งกับ ไอ เอส โอ ถ้าไม่จำเป็น อ่า ถ้าไม่จำเป็นนะ ผมต้องการให้ภาพมันองค์ประกอบครบถ้วนมากที่สุดแล้วผมค่อยไป process มันในระบบอื่น อ่า ไป render มันเอา หรือว่าไป retouch มันทีหลัง อย่างนี้ แต่ผมต้องการให้แบบว่าถ่ายมาปั้มเนี่ย โอเค ผมเห็นแล้วว่าภาพเป็นภาพนี้ แล้วผมจะเอาไปเปลี่ยนเป็นอีกโทนหนึ่งหรืออีกอารมณ์หนึ่งในโปรแกรมที่ผมใช้แค่นั้นเองเนาะ ก็คือ Lightroom เดี๋ยวจะมีขึ้น insert รูปการ process รูปให้ดูนะครับ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโหมด M เข้าใจมันก็คือถ้ามีกล้องเนี่ยผมแนะนำให้หยิบขึ้นมาดู ให้เปิดตามให้เปิดเล่นตามเลยครับ อ่า เข้าไปที่โหมด M เนาะ ไปที่ Speed Shutter เนี่ย ความเร็ว Shutter ตัวแรกแล้วเราก็หมุนดูแล้วเราถ่ายรูปด้วยแบบไหน ปรับเป็นจุดๆไปเลยก็ได้ครับ ปรับทุกอย่างให้เป็น base กลาง เช่น ถ้าเป็นเลนเปิด F ต่ำสุดของเลนตัวนั้น หรือค่าเลนกลาง เช่น สามจุดห้า สามจุดเจ็ด เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น สาม อ่ะ สามจุดสอง พูดผิด ค่าเลนที่ สามจุดสอง นะครับ เป็นค่า standard สำหรับผมนะ เพราะว่า สามจุดสอง สามจุดห้า เนี่ย คือพวกเลน kit ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะสตาร์ทค่า F ที่ สามจุดห้า อ่ะ นะครับ ก็ให้เปิดค่า F ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปเลื่อนเล่นที่ตัว Speed Shutter กับ ไอ เอส โอ เราก็แก้ว่าเราต้องการ ไอ เอส โอ ประมาณไหน ผมก็สตาร์ทที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ไป Speed Speed Shutter หนึ่งร้อย อ่ะ ก็เป็น M ก็เป็น หนึ่งร้อย ทับ สามจุดห้า หนึ่งร้อย ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดถ่ายดู ถ้าเราถ่ายมาปุ๊บ โอเค ภาพสว่างไปหรือเปล่า ถ้าสว่างไปลองเพิ่ม Speed Shutter ดู อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดมันมีข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเราเปิดอะไรมากเปิดอะไรน้อย มันมีข้อบ่งบอก ว่าอ่ะภาพเนี้ย Speed Shutter สูงไป ไอ เอส โอ ไม่ balance อ่ะ คราวเนี้ยก็คุณต้องไปดูเอาเองว่าอันไหนที่มันไม่ balance เช่น ถ้าคุณเปิด speed shutter ต่ำเช่นเปิด แปดสิบ เลยเปิด ห้าสิบ อย่างเงี้ยแล้วคุณไปดัน S ไปไปดันค่า F ที่สอง สองร้อยอ่ะไปที่ค่า F สอง ค่า F ยี่สิบสอง หรือ สิบหก ภาพคุณจะมืดอ่ะอาจจะอาจจะพอดีสำหรับแสงคุณแต่ตัวนางแบบหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นมือเส้นๆอาจจะเป็นคนเดินเป็นเส้นอย่างนั้นอยู่นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นครับว่าคุณอยากได้ภาพแบบนั้นหรือเปล่าถ้าคุณต้องการภาพที่แบบว่าคนเดินพุ่งพล่านแล้วมีตัวแบบคุณอยู่อยู่ตรงกลางคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วแบบคนเดินไปเรื่อยเลยอะไรเงี้ยมีแสงเป็นเป็นภาพคนเดินอะไรเงี้ย ก็ก็ก็ได้นะครับก็ได้แต่ก็ต้องใช้ขาตั้งเช่นกันเพราะว่าการที่เราถ่ายด้วยมือเนี่ย ข้อสำคัญของมันคือ มันไม่มีการสั่นนะครับมันทำให้กล้องสั่นนั่นเอง อ่ามันไม่มี stabilize ในตัวในการถ่ายรูปนะครับฉะนั้นการใช้ speed shutter สูงก็ทำให้ภาพไม่เคลื่อนนั่นเองก็คือใครเคยถ่ายรูปมาแบบว่ากลางคืนเนาะแล้วแบบถ่ายมาแบบจังหวะที่แบบนางแบบแม่งเอามือเกาหัวเงี้ยปุ๊บอ่ะแล้วมือเป็นเส้นอ่าอย่างนั้น นะครับนั่นก็คือการถ่าย speed shutter ที่ต่ำเกินไป ถ้าไม่ใช้ขาตั้งผมไม่แนะนำไม่ใช้แต่การถ่ายภาพที่ speed shutter ต่ำเนี่ยแล้วมีขาตั้งมันจะค่อนข้างคมมากนะครับ คมจริงๆคมคมแบบคมเลยอ่ะอ่าคมช่วยช่วยถดช่วยเพิ่มคุณภาพอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นเช่นถ้าเรามีเลนส์ราคาไม่แพงแต่เราปรับตรงนี้ได้ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มพูนคุณภาพรูปให้ได้ในระดับหนึ่งเช่นกัน โอเคนะครับเรื่องโหมด M ก็ประมาณนี้นะครับสรุปโหมด M ทั้งหมด ค่า F อ่ะค่า speed shutter เลขยิ่งมากภาพยิ่งตัดเร็วก็ยิ่งมืด ยิ่งต่ำภาพยิ่งสว่างแต่ภาพเป็นเส้นอ่านะครับ ค่า F เปิดมาก แสงเข้ามากเบลอหลังเบลอหน้าได้เบลอหลังได้เบลอหน้าได้แต่ก็ยิ่งสว่างเกินไป ถ้าเปิดมากเกินไปก็ทำให้ภาพมืดอ่านะครับ ก็ต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ ไอ เอส โอ ค่าความรับรู้แสงเปิดน้อยภาพมืดเปิดมากภาพสว่างแต่เป็นขุยนะครับอธิบายแบบนี้ก็ลองไปคำนวณเอาดูลองหยิบกล้องมาถ่ายดูก็ได้ครับว่ามัน work สุดคือคุณจะไม่เข้าใจเลยว่ามันจะทำไปเพื่ออะไรถ้าคุณไม่มีกล้อง นะครับวนกลับไป อี พี ศูนย์เลยครับว่ามีอุปกรณ์ชัดเจนนะครับถ้ามีกล้องเนี่ยอยากถ่ายให้มันดีขึ้นถ่ายแบบไหนดีอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นอ่ะขึ้นสไลด์รูปสักสามรูปแล้วก็ขึ้น ตัว process ให้ดูแล้วกันว่าผมถ่ายรูปเนี้ยความเร็วชัตเตอร์เท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับจะขึ้นสามรูปมีสามรูปนี้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เป็นถ่ายตอนเช้าแล้วก็สามรูปถ่ายในที่ร่มแล้วก็อีกสามรูปถ่ายในที่กลางคืนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหกรูปแล้วกันเนาะแล้วก็ลองดูข้อมูลภาพเอาว่าภาพแต่ละภาพถ่ายยังไงใช้ความชัดใช้ความอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับลองดูนะครับ สำหรับต่อไป การถ่าย under กับ over under เนี่ย อ่ะผมจะพูดถึงตัวอิงอันนี้นะ อ่า ตัวนี้ตัวที่ไอ้กล้องผมเนี่ย มันกำลัง อ่ะไอ้ไอ้ไอ้เหลืองๆที่มันกำลังขึ้นอยู่ตรงเนี้ย นี่ครับ อ่า ตัวเหลืองๆที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย มันจะเป็นขีดแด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 ดเส้นๆ อ่านั่นอย่างนี้เขาเรียกถ่ายภาพ crop ก็คือช่วยให้ถ่ายไว้ มันเป็นอุปกรณ์ในการวัดแสงในระดับหนึ่งนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าเมื่อก่อน ถ้าเป็นของกล้องฟิล์มเขาจะเรียกเซเลเนียมหรืออะไรผมไม่รู้นะ แต่สมัยนี้ผมก็คือเป็นตัวนี้ มันจะเป็นขีดวัดขึ้นลงขึ้นลงได้เลยครับว่า มันจะบอกเราว่า ถ่ายรูปที่ออกมาพอดีสุด มันจะคือตรงกลาง มันจะบอกอ่ะตรงนี้ปึ๊ก ถ่ายตรงเนี้ย มันประมวลผลมาดี มันจะบอกเลยว่าอ่ะถ่ายตรงเนี้ย แสงไม่โอเวอร์ ภาพไม่มืดแน่นอน แต่ไม่เสมอไปนะครับ ไม่เสมอไป อย่างที่ผมบอกคือปัญหาตอนแสงมันตื้อ นั่นแหละครับ แสงมันแข็งหรือแสงมันมืด กล้องมันก็จะปรับมาให้รู้สึกว่าอ่ะสำหรับกล้องอ่ะกูกูกูคิดไว้ว่าตรงเนี้ยพอดี แต่เราเห็นรูปอ่ะยังมืดอยู่ก็มี หรือสว่างไปก็ยังมีนะครับ ฉะนั้นไอ้ตัวตรงเนี้ยจะค่อยบอกเอาไว้ว่ามันเหมาะสมสำหรับเราแล้วหรือยัง อ่ะแค่ช่วยในระดับหนึ่งครับสำหรับผมนะช่วยระดับหนึ่งว่าโอเค ตรงนั้นตรงนี้หรืออะไรตรงเนี้ยไอความสว่างมากไปไหมถ้าเลขเนี่ย <coughs> มันจะไปขวากับไปซ้ายเนาะถ้ามาไปทางขวา เอ๊ะ ขวาผมอะอ่ะไปทางขวาผมเนี่ย ถ้าไปทางขวาผมเนี่ย ภาพมันจะยิ่งสว่าง แต่ขอบก็คือสว่างเลยนะ มันจะเข้าสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามันลงมาข้างล่าง มันจะยิ่งมืด ง่ายๆเลยแค่นั้น คราวนี้มันก็จะมีการถ่ายค่าเทาอะไรเงี้ยผมไม่ได้ศึกษาตรงนี้มาชัดเจนเนาะ แต่เคยมีคนพูดถึง มีคนเคยมีคนพูดอยู่ว่า มันมีระบบการถ่ายภาพหน้าเทา การถ่ายภาพเทาหรืออะไรอย่างงี้ด้วย เขาเรียกว่าค่าความเทาหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมให้เป็นความรู้เป็นใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะ ผมจะได้พูดรวมไปกับตัว white balance เลยแล้วกัน โอเค ค่า under กับ over มีไม่ยากครับ over คือสว่างเกิน under คือมืดไป แค่นั้นเอง ชัดเจนนะครับ ไม่ยาก โอเคนะครับ และในวันนี้เนื้อหาของเราในการถ่ายรูปโหมด M ก็จบลงเท่านี้อ่านะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยในโหมด M อีก เอาแค่ในโหมด M นะครับสำหรับเช่น Speed Shutter เท่านี้ เนี่ยผมอยากถ่ายภาพแบบนี้พี่ พี่เคยเห็นภาพอย่างนี้ไหม ผมอยากถ่ายแบบกลางคืน มีรถวิ่ง และผมอยากถ่ายแสงรถให้มันเป็นเส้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 นผมควรถ่ายแบบไหน ผมควรปรับกล้องแบบไหนดี อ่ะ คอมเมนต์มาบอกแล้วผมจะ บอกตอบเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์ไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Channel Kz_minor ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่วงนี้ยังมีปัญหาโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการฤดูเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศร้อนนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผม เพื่อที่จะได้ติดตามผลงานและออกไปถ่ายรูปด้วยกัน หลังจากจบเหตุการณ์นี้ลงไปแล้วทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาเรามีพอแค่นี้นะครับผมไว้ติดตามใหม่ในโอกาสหน้าและใน อี พี หน้า อี พี หน้าเราจะพูดถึงเรื่องการถ่าย ผมจะพูดเรื่องอะไรดี โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะผมก็ยังคิดไม่ออก อี พี หน้าผมจะพูดอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมไปนะครับ ว่าผมจะสอนอะไรต่อไปแล้วกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ